สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อครับผม มื้อนี้ครืนพรานหนุ่มน้อยก็มีงาน อ่าลักตอกเบอร์นะครับผมมาให้ชมให้เบิ่งนะครับ เป็นงานตามสั่ง ลักตอกเบอร์ทุกลักนะครับข้อดีของลักตอกเบอร์ก็คือ เวลาปักลงมันสิขวางดินซอยนะครับ ซอยครืนเฮานี่แหละบ่ให้ครืนลักครืนเฮานี่หมุนง่ายครับผม ช่วงแบนจะไปขวางดินซอยนะครับผม อันนี้เพิ่นก็สั่งมา เป็นลักตอกเบอร์นะครับ เป็นชุดสามสิบเอ็ดลัก ทั้งหมดสี่ชุดแต่เอามาถ่ายให้เบิ่งสองชุดเนาะครับ ตอกเบอร์ทุกลักเนาะครับผมอ่า ครับผู้ใดสนใจผู้ใดยังก็โทรมาสอบถามเบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่ได้มีให้หลายนะครับสำหรับลักตอกเบอร์ เพราะว่า สะสมมาเรื่อยๆครับผม ผู้ใดมักก็จัดให้ครับผมส่วนราคาก็ซ้ำเก่าครับผมสามสิบเอ็ดลักห้าร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งเก็บปลายทางครับผม ผู้ใดสนใจผู้ใดมักจั่งใดก็ โทรมาสอบถามเบิ่งเด้อครับผม หนึ่งชุดสามารถเล่นได้ทั้งนกทั้งไก่นะครับผมนกไก่นาก็เล่นได้ นกตูมหรือว่านกอีลุ่มก็เล่นได้ไก่ป่าก็เล่นได้ครับผมส่วนไก่นี่ก็คือ ข้อดีก็คือติดนิ้วก็อยู่นะครับออกแบบมาให้ติดนิ้วก็อยู่ ส่วนห่วงทองแดงนะครับออกแบบมาให้ล็อกอัตโนมัติเวลาติดแล้วมันสิบ่ถอยนะครับมันสิ ปลดเสือกบ่ให้ถอยนะครับผม ใช้งานง่ายครับผม ดักทางก็ได้อ้อมตัวผู้ตัวเมียได้หมดนะครับดักทางสิดักหม้องใดก็ได้ครับผมแล้วแต่มักเลยครับผม ออกแบบมาให้จบในชุดเดียวครับ ผู้ใดมักเล่นจั่งใดก็ไปต่อใช้งานเล่นโลดครับผมส่วนลักตอกเบอร์ถ้าเลิกใช้งานแล้วเราสามารถสะสมไว้เบิ่งได้นะครับ เพราะว่าลักตอกเบอร์บ่ได้มีให้หลายครับผม ยามมีคนสั่งก็เฮ็ดให้ครับผมเพราะว่าสะสมมาเรื่อยๆครับผมลักตอกเบอร์ อ่าผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งเนาะครับผม ราคาก็ สามสิบเอ็ดลักห้าร้อยเก้าสิบเก้า รวมส่งเก็บปลายทางเนาะครับผม มื้อนี้ก็ออกส่งทั้งหมดสี่ชุดนะครับผมเป็นลักตอกเบอร์ทั้งหมดเลยครับเพิ่นเพิ่นสั่งเข้ามานะครับ สี่ชุดทั้งหมดก็เลยได้เฮ็ดวิดีโอได้ลงให้ชมนะครับถ้าได้เฮ็ดวิดีโอได้บันทึกวิดีโอก็จะลงให้ชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้เด้อครับผม